คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องในสวนขวัญซึ่งในวันนี้เจ๊ขอนำเสนอเป็นแบบรายการเรียลิตี้ซึ่งดำเนินรายการโดยบอยปกรณ์
วันนี้เราจะถ่ายทำภาคที่3นะครับ
และเรียลิตี้ที่ว่านี้ก็คือ
รายการราศีนะครับวัสตั๊กแตนยางนะครับเวอร์ชันตะลุยกองถ่าย
ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
นี่จะแบบ
อย่านะ อย่านะ
ไหนๆดูดิ
เราไปกันเลย
ไหนๆดูหน่อย
ไปอย่าเอาออกมา
นี่ไง
สีพี่แอนพี่แอน พี่สามีทัวร์เขา อันนี้ของปลอมนายจะของ
บ้าอะไรกลัวตุ๊กแตนตั๊กแตนยาง
เคยโดนมันกัดเปล่า
บ้าเหรอมันเป็นยาง
รู้แต่ว่ามัน อี ไม่ได้กลัวแต่มันโอย
ต้องเจอบททดสอบต่อไป พี่ยังไม่รู้ครับพระเอกตัวใหม่ ล้มเหลวอ่ะอันนี้ มันต้องมี ยกต่อไปเฟลเมื่อกี้
เขาพูดเสร็จนะเขากำลังถอนใจอยู่ไม้เข้ามาใกล้
มีคุณสิมีคุณสิ
หนูรู้สึกว่าแบบมันแข็งมากเลยอะไรเนี่ยนายอะอะไรเนี่ยลืมหมดเลยอะ
เชื่อพี่คุณสิ
เห็นเต็มๆเลยค่ะพี่
ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจัดหนักให้อันนี้เบาๆ
เอาออกก่อนเอาออกจากกระเป๋าก่อน
ขอกล้องให้ผมด้วยครับ ผมถ่ายมั่วหมดเลยอ่ะ มาร์กี้เกิดความเคยชินกับตั๊กแตนยางมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลย แกล้งไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ไปเอาใส่เสื้อ อะไรเนี่ย ไปสัมภาษณ์
เก็บไปได้ปะ
เออสวัสดีใหม่สวัสดีใหม่
ตะลุย ทำไมเราไม่เป็นเพื่อนกันน่ะตะลุย
เออแกไปโผล่แกไปโผล่เปิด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 กล้องปิดกล้องนะ
โอ้โห
ปิดกล้องโหโหโห เยี่ยมมาก
ไม่เล่นแล้วโป้งไม่ทำให้ตะลุยแล้วโป้งนายอ่ะ
นี่แหละ วันนี้ตะลุย เมื่อกี้ครับเป็นมนุษย์ที่หลอกล่อง่ายสวยโลก
นายอ่ะ ว่าแล้วเฮ้ยคันเลยอ่ะ
มันกัดปะ
กัดบ้าเลยล่ะ
นี่ละ
อารมณ์บูดนิสัยไม่ดี
เร็วดิ
เราจะเป็นแกล้งวันใหม่คอยดู
เอ๊ะเอ๊ะ แกล้งทุกวินาทีที่ทำได้ แกล้งซะจนถึงขนาดทำให้มาร์กี้งอน
ไม่ทำให้ตะลุยแล้วโป้ง
นี่แหละ วันนี้ตะลุย
ผ่านมาโกรธเจ้อีกต่างหาก เอ๊ะ มาร์กี้คะเจ้ไม่เกี่ยวนะคะทั้งหมดมันเป็นเรียลิตี้ของบอยล้วนๆเบย
แกล้งด้วย
ปิดเสื้อให้
ทำไมต้องแกล้งกันให้มีใจอยู่ตั้งนานในเมื่อทุกวัน ทำอย่างกับรักกันทำไมต้องแกล้งกันแกล้งให้ฉันเจ็บหัวใจ บอกกันได้ไหม